ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีกันย์และก็ชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันครับซึ่งเป็นชาวราศีธาตุดินกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับกับการทำนายไพ่จักรราศีนะครับในเดือนนี้บอกได้เลยครับกุมภาพันธ์จะเริ่มมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจที่ทำให้คุณได้ยิ้มได้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่ากุมภาพันธ์นี้เรื่องราวต่างๆของคุณในภาพรวมค่อนข้างออกมาสดใสเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแต่คราวนี้มาเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับว่าเรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ในแต่ละเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งพระพิฆเนศกันครับสำหรับตำแหน่งพระพิฆเนศนะครับท่านบอกว่าครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขอให้คุณนะครับโฟกัสมองรอบตัวบ้างมองรอบข้างบ้างนะครับอย่าไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องตัวเองนะครับถ้าเกิดคุณทุกข์อยู่นะครับแล้วก็มองว่าชีวิตของคุณนะครับในตอนนี้แย่เหลือเกินนะครับหรือว่าชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้ทุกข์เหลือเกินให้คุณลองมองรอบข้างครับสถานการณ์รอบข้างว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้แย่อยู่ตัวคนเดียวหรือจริงๆแล้วคนรอบข้างจะมีเรื่องราวที่แย่กว่าคุณอีกมากมายครับเพราะว่าปัญหาต่างๆตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทั่วโลกหรือประเทศไทยก็ตามครับทุกคนต่างต้องเจอกับปัญหาและภาวะกดดันกันแทบทุกคนครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้นครับที่เดือดร้อนไม่ใช่เพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้นครับที่ทุกข์อยู่หรือว่ารู้สึกว่าตัวเราคนเดียวที่มีปัญหาครับแต่จริงๆแล้วทุกๆคนมีปัญหากันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมองโลกด้านบวกเข้าไว้ครับมองถึงคนรอบข้างบ้างจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพียงคนเดียวและเราก็ไม่ได้ทุกข์เพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นทุกๆปัญหาของเรานะครับมีเพื่อนอยู่และก็มีทางออกให้เราได้แก้ไขอยู่เสมอเพราะฉะนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างครับลองหันมาดูคนรอบตัวมันมีหลายๆคนคนรอบตัวคุณนั่นแหละครับที่มีปัญหามากกว่าคุณยิ่งกว่าคุณไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณทุกข์มากแล้วลองหันไปดูคนรอบข้างหรือคนรอบตัวนะครับที่เขามีปัญหามากกว่าคุณมีให้เห็นตั้งมากมายเพราะฉะนั้นมองโลกบวกแบบนี้เข้าไว้แล้วชีวิตของคุณจะรู้สึกสดชื่นสดใสขึ้นและก็รู้สึกจะพ้นทุกข์มากกว่าเดิมเกิดขึ้นได้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของตนุหรือตำแหน่งตัวตนของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์การที่ตึงเครียดเกี่ยวกับการทำงานและมีเกณฑ์การโฟกัสไปในเรื่องราวของการสร้างชีวิตเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นลักษณะของการที่ชีวิตของคุณจะขับเคลื่อนและโฟกัสไปเกี่ยวกับการหารายได้หรือเกณฑ์การที่คุณอยากจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือว่าพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับใครที่อยู่ในวัยศึกษา ก็จะเป็นจังหวะที่คุณกำลังมุ่งมั่นในการศึกษาเป็นอย่างดีใครที่อยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นจังหวะที่คุณกำลังมุ่งมั่นในการสร้างตัวสร้างตนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ภาวะของคุณนะครับจะมีเรื่องราวโฟกัสไปเกี่ยวกับการทำงานเป็นหลักและการทำงานของคุณก็จะส่งผลความสำเร็จให้กับคุณเกิดขึ้นได้แต่เพียงแค่ว่าครับขอให้คุณนะครับหาอะไรมารีแลกซ์ตัวเองบ้างเพราะไพ่ใบนี้มันสื่อถึงสภาวะการตึงเครียดจนเกินไปและหมกมุ่นจนเกินไปจนทำให้ตัวของคุณมีภาวะที่กดดันและตึงเครียดอยู่ในตัวนะครับทำให้ชีวิตของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะไม่ค่อยมีความสุขเลยก็ได้เกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตในเดือนกุมภาครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของการเงินของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งการเงินนั่นหมายความว่าในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโตเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินของคุณคุณจะประสบความสำเร็จและมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินก้อนเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับถ้าเกิดใครเฝ้ารออยู่เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการเงินในเดือนนี้หรือเรียกว่าคาดหวังเกี่ยวกับการกู้สถาบันการเงินอะไรก็ตามจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับการปล่อยกู้เกิดขึ้นครับและนอกจากนั้นครับถ้าเกิดคุณต้องการหยิบยืมเงินจากใครในเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์การที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นครับไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าคุณมีเกณฑ์การที่ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือช่องทางการหารายได้พิเศษหรือเรียกว่าเงินตกเบิกหรือเงินพิเศษเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเงินพิเศษพิเศษในช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับมันได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างก็จะประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุน support เรื่องการเงินให้กับคุณเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและเพิ่มเงินเดือนเกิดขึ้นก็จะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จและได้เลื่อนเงินเดือนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับรวมถึงในเรื่องราวของโบนัสได้ด้วยเช่นเดียวกันครับในเดือนนี้เพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับชาวราศีธาตุดินมีเกณฑ์ครับที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณเกิดขึ้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นค่อนข้างชัดครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสังคมเพื่อนฝูงของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การได้พบปะเพื่อนเก่าหรือมีเกณฑ์การสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเกิดขึ้นหรือเรียกว่าครับจะมีเกณฑ์การได้สื่อสารโซเชียลมีเดียกับเพื่อนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับในเดือนนี้ถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆของเพื่อนแล้วแล้วก็มันจะมีลักษณะของการที่ให้หวนถึงระลึกถึงความหลังเกิดขึ้นหรือเพื่อนเก่าๆจะหวนกลับมารวมตัวกันก็เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นครับความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับเพื่อนในเดือนนี้ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและนอกจากนั้นครับถ้าเกิดคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรต่างๆเกี่ยวกับลูกค้าหรือสังคมคนรอบข้างของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆก็ตามจะมีเกณฑ์การที่ร่วมมือกันเป็นอย่างดีจะมีเกณฑ์การที่ทำงานกันเป็นทีมเวิร์กกันเป็นอย่างดีส่งผลให้การงานของคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการสามัคคีของคุณเป็นหลักนั่นเองครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของครอบครัวของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกกดดันและอึดอัดเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกิดขึ้นครับอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องแบกรับภาระอะไรต่างๆของคนในครอบครัวเอาไว้ก็ได้และคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาเอานั้นสิ่งนั้นให้หมดไปได้ครับเพราะฉะนั้นครับในช่วงเวลานี้ครับคุณจะมีเกณฑ์การอึดอัดกดดันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสภาวะของคนในครอบครัวของคุณนะครับให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจได้ด้วยเช่นกันอาจจะเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่เขาพูดจาหรือพูดอะไรต่างๆที่ไม่เข้าหูคุณมากนักทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและรู้สึกน้อยใจคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องของคุณได้สูงเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นครับในเดือนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องของคุณมักจะเป็นในทางที่ทำให้คุณเป็นทุกข์เกิดขึ้นได้อันนี้จะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่ามองโลกในรอบตัวดีกว่ามองโลกในแง่บวกเข้าไว้ครับแล้วคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นไม่ต้องไปจมทุกข์อยู่แบบนี้ครับเหมือนไพ่ใบนี้ที่จมอยู่กับความทุกข์จนในที่สุดไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากความทุกข์นั้นได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเรื่องราวบางอย่างหรือเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องอึดอัดหรือหนักใจเกิดขึ้นครับลองมองคนรอบข้างลองมองคนรอบตัวที่เขามีปัญหามากกว่าคุณมันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับเพราะถ้าเกิดคุณเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจะทำให้คุณนะครับรู้สึกว่าคุณไม่ได้ดูโดดเดี่ยวหรือปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นเองครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันบ้างครับ สำหรับเดือนนี้ครับบอกได้เลยว่าใครที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับจะมีจุดที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้หรือเรียกว่าคุณจะเริ่มต้นแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเกิดขึ้นครับเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดจะทำมันจะมีเกณฑ์การที่คุณสามารถไปต่อได้และเรียกว่าจะมีจุดที่สำเร็จและจะมีจุดแห่งความมั่นคงเกิดขึ้นเรียกว่าคุณจะเห็นลู่ทางใหม่ๆคุณจะเห็นช่องทางใหม่ๆให้คุณได้ก้าวต่อไปครับความสำเร็จของคุณจะก่อเกิดขึ้นจากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่และคิดจะเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจของคุณบอกได้เลยครับว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นครับหรือใครที่คิดจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับหรือเริ่มต้นในงานใหม่ๆก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้งานที่มั่นคงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นทุกๆการเริ่มต้นของคุณจะส่งผลที่ดีให้กับคุณเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาของคุณกันบ้างครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องหมดแรงหมดไฟหรือท้อแท้กับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีความรู้สึกถอดใจเกิดขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่าไพ่ใบไฟที่กำลังจะมอดลงนะครับก็คือจิตใจของคุณในสภาวะที่รู้สึกท้อแท้และรู้สึกว่าคุณกำลังสิ้นหวังและทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมันกำลังจะมอดไหม้ลงไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมจุดเชื้อไฟเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองเพื่อให้คุณได้เดินต่อไปเพื่อให้คุณได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไปนะครับเพราะว่านี่คือสภาวะจิตใจของคุณนะครับที่เป็นปัญหาของคุณอยู่ถ้าเกิดคุณแก้ปัญหาเกี่ยวกับสภาวะจิตใจของคุณได้เติมเชื้อไฟ เติมพลังงานให้กับตัวเองครับออกไป relax บ้างออกไปหา passion ใหม่ๆบ้างแล้วคุณจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เห็นช่องทางใหม่ๆและคุณก็จะได้พบเจอเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะมีไฟเกิดขึ้นอีกครั้งลุกโชนขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับสภาวะจิตใจของคุณในเดือนนี้คืออุปสรรคปัญหาหลักสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับที่จะทำให้การงานของคุณสะดุดเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองอยู่เสมอครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งของความรักนั่นหมายความว่าครับใครที่ยังโสดอยู่คุณมีเกณฑ์การที่คุณจะได้สละโสดเกิดขึ้นมีเกณฑ์การที่คุณจะได้คู่รักที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นในเดือนนี้ได้สูงเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับรักใหม่หรือต้องการสละโสดในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การที่คุณจะสามารถสละโสดเกิดขึ้นได้และความรักของคุณจะเป็นแบบลักษณะของไร้พรมแดนเพราะฉะนั้นครับไม่จำกัดว่าเพศอะไรและก็ไม่จำกัดว่าจะมาสถานะไหนคุณจะสามารถที่คบกับเขาได้อย่างมีความสุขโดยการที่ใช้ความสุขเป็นที่ตั้งโดยการที่ใช้ความรู้สึกความรักเป็นที่ตั้งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าความรักของคนที่ยังโสดอยู่ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณคาดหวังเกี่ยวกับรักครั้งใหม่ของคุณคุณจะเจอคนที่รักอย่างแท้จริงเกิดขึ้นส่วนสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วครับในเดือนนี้ครับคุณจะมีเกณฑ์การที่มีความสัมพันธ์กับแฟนเกิดขึ้นอย่างมีความสุขสดชื่นสดใสอย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นครับเรียกได้ว่าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นจะมีลักษณะของการที่ความรักของคุณจะกลับมาสดชื่นอีกครั้งหรือความรักของคุณนะครับจะกลับมามีไฟอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้มีปัญหากับคู่ครองอยู่และคาดหวังจะคืนดีกันมีเกณฑ์ที่ความรักของคุณจะประสานความรักที่ดีๆต่อกันได้อีกครั้งครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีเหลือเกินครับสำหรับความรักของคุณไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของโรคภัยของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บเกี่ยวกับตาเกิดขึ้นครับจะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะมีการบาดเจ็บเกี่ยวกับสายตาครับไม่ว่าจะเป็นโรคตาแดงโรคเกี่ยวกับสายตาต่างๆหรือการใช้สายตาเพ่งมากเกินไปอาจจะทำให้คุณมีสายตาที่ล้าหรือช่วงจังหวะนี้ครับคุณมีเกณฑ์การที่รู้สึกว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของการสายตาสั้นหรือสายตายาวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับปัญหาของสายตาจะก่อเกิดความรบกวนและสร้างความรำคาญให้กับชีวิตของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของทัศนคติที่จะทำให้ชีวิตของคุณเดินหน้าต่อไปได้ในเดือนนี้ครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้เขาบอกว่าขอให้คุณนะครับโฟกัสไปเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองหรือโฟกัสไปเกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆให้กับตัวคุณครับแล้วชีวิตของคุณจะพบเจอเส้นทางความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนไพ่ใบแรกของคุณนั่นแหละครับเห็นไหมครับว่าจะเป็นลักษณะของการศึกษาหาความรู้ไพ่ใบนี้ก็ยิ่งมา confirm ว่าถ้าคุณศึกษาหาความรู้แล้วมันจะสามารถนำพาชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมเติมความรู้เข้ากับตัวเองครับหรือถ้าเกิดคุณสงสัยด้านไหนหรือติดขัดด้านอะไรก็พยายามหาความรู้เพื่อมาแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้หมดขึ้นไปได้นะครับแก้ปัญหาได้นะครับเพราะว่าทุกๆปัญหาของคุณจะได้รับการตอบสนองเกิดขึ้นเสมอ ฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาของคุณก่อนหน้านี้มีปัญหาสะสมค้างค้างกันมาก่อนและยังไม่คลี่คลายเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ถ้าเกิดคุณพยายามหมั่นศึกษาหาความรู้ต่างๆพัฒนาตัวเองคุณจะสามารถนำปัญหาต่างๆนั้นมาขยี้และก็สามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้หมดไปจากตัวของคุณได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของการงานของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งการงานต้องบอกได้เลยครับว่าคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานของคุณเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับต้องการพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะครับเจ้านายจะส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีและนอกจากนั้นครับไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงว่าคุณอาจจะมีจ็อบพิเศษเกิดขึ้นนะครับให้เงินของคุณเพิ่มพูนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนไพ่พระพิฆเนศที่มีสี่กรนะครับเปรียบเหมือนกับการที่ต้องมีงานหลายๆอย่างแบกรับเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีจ็อบพิเศษเกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จและก็ได้รับการเงินเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างแน่นอนครับเพราะไพ่ใบนี้อย่างที่บอกไปครับว่าคุณจะมีเกณฑ์การได้เงินพิเศษเกิดขึ้นให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจและไพ่ใบนี้ก็มา confirm ครับว่าการงานของคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานพิเศษเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันใครคาดหวังให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็มีเกณฑ์การเลื่อนประเมินผลงานนะครับก็สามารถที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ support คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นการงานของคุณนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับในเดือนกุมภาต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งของโชคลาภนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การที่คุณจะมีโชคมีลาภจากของที่เรียกว่าเป็นคู่เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามครับที่เป็นคู่จะสามารถส่งผลโชคลาภให้กับคุณได้นะครับคืออาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้หรืออะไรก็ตามที่มันอยู่ด้วยคู่กันนะครับสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่สร้างโชคสร้างลาภให้กับคุณได้หรือสิ่งที่เหมือนกันสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นสิ่งที่จะนำพาความสำเร็จหรือว่าโชคลาภมาให้กับคุณนะครับเลขเด็ดๆจะซ่อนอยู่ในสิ่งนั้นแหละครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่าขอให้คุณหมั่นตรวจเช็คร่างกายตัวเองบ้างครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือหมั่นตรวจเช็คตัวเองอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาวะร่างกายหรือสภาวะจิตใจรวมถึงครับในเรื่องของการงานว่าตัวตนของคุณนะครับพัฒนาการไปถึงไหนแล้วหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างสิ่งไหนที่ต้องแก้ไขสิ่งไหนต้องปรับปรุงสิ่งไหนต้องรักษาครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับโรคภัยแต่รวมถึงในเรื่องราวทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรวมถึงสภาวะจิตใจของคุณด้วยครับว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับภาวะจิตใจเรื่องอะไรอยู่และจะต้องรักษามันได้ด้วยวิธีไหนอย่าลืมนะครับลองตรวจเช็คร่างกายเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายและสภาวะจิตใจ รวมถึงสภาวะเกี่ยวกับการงานของคุณด้วยครับว่าการงานของคุณตอนนี้มีปัญหาเรื่องอะไรและก็ถ้าเกิดคุณแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางไหนและดีขึ้นอย่างไรครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเตรียมพร้อมไว้ให้ดีในการตรวจเช็คอยู่เสมอคุณก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานรวมถึงชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจอย่างมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างชัดเจนเลยหรือในเรื่องของการเงินที่คุณมีเกณฑ์การได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของความรักที่คุณจะมีโอกาสที่จะสละโสดเกิดขึ้นและความรักของคุณถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะมีเกณฑ์การประสานความรักได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับชาวราศีธาตุดินนะครับจะมีการก่อเกิดให้คุณได้ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนครับในชีวิตของคุณแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนมีนาคมครับ